อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ครับวันนี้อัปเดต ลงทะเล วางอวนครับพี่น้อง วางไว้แล้วข้างหลัง
พระอาทิตย์สวย
วางไว้แล้ว
แดงออก
คืนก็เดี๋ยวแรงบ้างเบาบ้าง ว่ากันไปพี่น้อง ไม่ลงมานานแล้ว
ซ้ายมือนี่เจ๊ซ้ายนี่
นี่ปลา เนี่ยปลาครับพี่น้องเห็นไหม กระโดดรถเต้นอยู่นี่ วางแล้วครับทางขาวๆ อวน ไม่ได้ลงนานแล้ว
เนี่ยก้อนใหญ่ๆเจ๊เนี่ย
ไหน
เฮ้ยระวังตื้นไปเปล่าวะ เนี่ยเจ๊เนี่ย
ไม่ตื้นล็อกน้ำกำลังขึ้น
ดูดิก้อนเบ้อเริ่มเลยเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยขวามือนี่ขวามือเจ๊ขวามือแล้วนี่ริมน้ำนี่ข้างเรือนี่ นู่นน่ะนู่นน่ะนั่นน่ะโดดยุ่งยิงยุ่งยิงเลย
มันโดด แต่เรามองไม่เห็นนะดิ ขาวๆไอ้แป้นวะ
เอาดิ ปลานี่ไงปลาเงียดนะปลาพันปลาเงียดได้ หน้าวาวปูนเลยนะ
ใช่ แต่ไอ้สำคัญในคลื่นนี่แหละ
เนี่ยซ้ายมือนี่เจ๊เนี่ยก้อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยก้อนใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ใช่ใช่
ขยับวนมาอีกหน่อยไหม เอ้ยไม่ใช่แต่แดงอยู่นั่นเองนะ
ไอ้เนี่ยตะแดง
แต่แดงอยู่นั่นเองนะ แดงหวางสองปากเลยเว้ย
เขาเข้าไปเอาอวนเมื่อกี้ท่า
เออ ไม่ใช่ขยับอันนี้ออกวางข้างนอกแล้วเอาผืนเล็กกระโปรงเข้าข้างในไง
หรือจะเอางั้น
เอาแดงตกมือกู
ฮะ
นี่แดงตกมือ นั่นน่ะ ใช่ไหมตกมือก็สั่งหัว
ไม่ใช่สางอวน
เหรอ เฮ้ยตกมือกูนี่นะก็สั่งหัว
อวน
พอใบเจ็ตสกีมาแล้วนี่
ใช่
ทำมาเนี่ย เดินลงทุนเนี่ย แล้วอวนมันเรามันลอย มันน้ำตื้นเหรอวะ
มันไม่ตื้นหรอก
เรายังลอยอยู่เลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมอวนเราเนี่ยเห็นไหม
เออ ยังไงวะ
ไม่ควรนะ
มันไม่น่าตื้นนะตรงนี้
ดูคลื่นมันเดินคลื่นมันก็หยอกแต่อวนจะโดนไหวดูแล้วอ่ะมันอยู่นอกมันจะนู่นเลย
เออ
เอาครับเราจะลุยคลื่นใหญ่กันแล้ว
คลื่นชายฝั่งใหญ่มากพี่น้อง ข้างนอกนี้เรียบ แต่ชายฝั่งคลื่นใหญ่หมด
น้ำข้างในน่าจะแห้ง
เดี๋ยวจะลุยแล้ว
ใช่ไหม
พี่น้องครับ มื้อเช้าที่ลงอวน ได้ปลาทูมา รอบแรกแล้วก็ผมไปหาเห็ดโคนด้วยพี่น้องมื้อเช้า แต่เห็ดโคนผมอยู่ในทะเลนะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูว่า ได้เห็ดโคนมายังไงไปดูพี่น้องไปดูกัน เนี่ยครับพี่น้องเห็ดโคน ปลาเห็ดโคนพี่น้องหรือปลาทรายเขาเรียก ปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนเนี่ยไปได้มาอยู่ในทะเลพี่น้อง นี่ส่วนปลาทูที่ได้มา ชั่งแล้ว2 กิโลพี่น้อง อันนี้ก็เกือบกิโลพี่น้องปลาทราย แถมหมึกมาตัวหนึ่งหมึกกระดอง เดี๋ยวเก็บไปก่อนพี่น้องตอนนี้เก็บอวนแล้วกำลังจะ ขึ้นกันแล้วพี่น้อง คอยตามว่าผมจะไปทำอะไรกินนะครับพี่น้องเดี๋ยวแบ่งกันก่อน เดี๋ยวคอยติดตามครับพี่น้อง เก็บแล้วครับพี่น้องเก็บอวนแล้วซักเรียบร้อยแล้ว เก็บอุปกรณ์แล้ว น้ำเริ่มขึ้นแรงแล้วครับ เก็บแล้วน้ำเริ่ม แรงแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องฝีมือ เห็ดโคนเห็ดโคนที่ได้มาจากทะเลพี่น้องที่ผมไปหามา สุดท้ายก็มาทอดน้ำปลา กระเทียม เรียบร้อย อร่อยสุดยอดพี่น้อง เห็ดโคลน ที่อยู่ในทะเลพี่น้อง เป็นเห็ดโคนทะเลนะ หรือปลาทรายเขาเรียก อย่าเข้าใจผิด นี่คือปลาเห็ดโคนและปลาทราย แล้วแต่จะเรียกพี่น้อง ปลาเห็ดโคนพี่น้อง ปลาเห็ดโคน อร่อย
วิตามินเอหนึ่งแรก
ปลาเห็ดโคนนะพี่น้องไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดโคนไปขึ้นในทะเลก็พอดีแหละ งามไส้พี่น้อง นี่เขาเรียกปลาเห็ดโคนหรือปลาทราย วันนี้จะได้นี้มากับปลาทู ปลาทู2 โลนะก็เกือบกิโล ใช่ปลาทรายเกือบกิโล พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อย พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก